อ้าวต่อไปจะบันทึกวิดีโอการเปิดมิกเซอร์ Yamaha ดี เอ็ม สองพัน เพื่อกันลืมนะประการแรกเราเปิดสวิตช์ on ด้านหลัง mix ก่อนนะแต่ที่นี่ต่อมาที่แผงไฟเรียบร้อยแล้ว กด on ตัวนี้ on เปิด power อ่า รอมา standby เนี่ย Yamaha ขึ้น เปิดนี้จนรอ ดี เอ็ม สองพัน ให้ขึ้นโอเคเมื่อไหร่ รอให้ขึ้นโอเคแล้วกด enter ที่นี่นะ standby แล้วเปิดพิธีเปิด mix ดี เอ็ม สองพัน Yamaha ดี เอ็ม สองพัน อ่า กันลืม อ่า Yamaha ดี เอ็ม สองพัน ขึ้นตั้งจอละรอให้ ให้จนถึงโอเค อ่ารอให้ให้เครื่องตอบว่าโอเค อ่า รอให้เครื่องขึ้นโอเค อ่าโอเคละอันนี้โอเคโอเคแล้วก็มากดที่ enter ตัวนี้นะ กดตัว enter เนี่ยเนี่ย enter ตัวนี้ พับ อ่า แล้วขยับตัวนี้ขยับ อะไรนะ ขึ้นไป เอาต่อไปมาใส่เสียงใส่เอฟเฟกต์ให้เข้าก่อน ให้ใส่เอฟเฟกต์ไม่ดังก็ไม่เพราะนะ ใส่เสียงเอฟเฟกต์ อ้าว แล้วแรกก็มาเปิดที่นี่อ่ามาขึ้นตัวนี้ เปิดไมค์แรกก่อนไมค์ตัวหนึ่งไมค์ตัวที่ไหนไมค์ตัวที่หนึ่งก็เปิดที่หนึ่ง สี่สิบแปดโวลต์ แล้วก็กดตัว แพดสัญญาณไว้แล้วก็ แล้วก็หมุน หมุนนี่นะหมุนปุ่มเนี้ย หมุน เกณฑ์ขึ้นครึ่งหนึ่งอ่ะ ครึ่งครึ่งหนึ่งอ่ะหลักไว้ที่ใส่เอฟเฟกต์ ถ้าเอฟเฟกต์ไม่ติดก็ไม่เพราะเล่นยากหน่อยถ้าไม่เข้าใจจะเล่นยากเดี๋ยวมาตัวนี้นะ อ้าวการใส่เอฟเฟกต์ก็คือกดที่อะไร play display ของ เอฟเฟกต์นะอ่าขึ้น เอฟเฟกต์เนี่ย ขึ้นจอ เอฟเฟกต์แล้วนะ เราก็มากดที่ อะไรนะ สองเนี่ย F F สองกด F สอง ให้ขึ้น เอฟ เอฟ สอง นะมี record เราก็เลื่อนไปเอาเพกตัวไหน เอฟ F ตัวหนึ่งตัวสองตัวสามตัวสี่ reverb นี่จะเอาตัวที่สามสิบสามสิบสามนะ ตัวสามสิบสามชอบเสียงสามสิบสาม อ่าแล้วเราก็มากด enter ตัวนี้นะ record หมุนลูกศรไปตรง record นะ คำว่า record นี่ไม่เห็นจอในไทยไม่เห็นนะ เนี่ย เออเห็นละเนี่ยเนี่ย ฮะ ลูกศรตรง record สามสิบสามนะแล้วก็มากด enter ที่นี่ กด enter ที่นี่นะปุ่มนี้ enter เนี่ย อันนี้ fader อันนี้ enter อ่า เอฟเฟกขึ้นละอ่า เอฟเฟกช่องสามสิบสาม reverb บวก C Pro อ่า แล้วเราก็มาใส่ เอฟเฟกมา ใส่ เอฟเฟกมาขึ้น เอฟเฟกที่ อะไรละ reverb layer เนี่ยนะ มีหนึ่งหนึ่งยี่สี่ซอดเสียงนะ ยี่ห้าถึงสี่แปดสี่เก้าสี่เจ็ดสิบสองเนี่ยมันกดที่ตัวที่ว่าเจ็ดสิบสามถึงเจ็ดสิบเก้าสิบหกเนี่ยตัวสุดท้ายนะ เนี่ยมากดตัวนี้ นะ ขึ้นเอฟเฟกตัวนี้นะ นับข้างบนมาหนึ่งสองสามตัวที่สี่เจ็ดสิบสามถึงเก้าสิบหกนะ กดเลย ขึ้นเอฟเฟกตัวนี้เจ็ดสิบสามถึงเก้าสิบหกนะ อ่า แล้วก็มาใส่ใส่เอฟเฟกวิธีใส่เอฟเฟกก็ต้อง อ่า เขาเรียกว่าอะไรนะกด select กด select คู่กัน กดค้างไว้สองตัวสองนิ้วมือสองอัน select สองอันนะช่องหนึ่งช่องสองค้างไว้ อ่า จนขึ้น แล้วก็ pan pan ซ้าย pan ขวา pan สองตัวเนี่ย pan ซ้าย pan ขวาเนี่ยสองตัวนี่ เนี่ยสองตัวเนี่ยให้เป็นสเตอริโอก็ขึ้น fader ขึ้นมา fader ช่องที่หนึ่งที่สองขึ้น พอมันติดมันจะขึ้นคู่กันมาเนี่ยขึ้นมาถึง ศูนย์ ดี บี ขึ้นมาถึงที่ศูนย์ ดี บี เนี่ย fader ฮะ ขึ้นมาถึงศูนย์ ดี บี เนี่ยนะ ใส่ใส่เอฟเฟกละ ต่อมามาช็อตเสียง กลับมาที่นี่จากเจ็ด สิบสามถึงเก้าสิบหก เจ็ดสิบสามถึงเก้าสิบหกเนี่ยนะ เอาช็อตเสียงของเรา ช็อตเสียงเราใช้หนึ่งถึงยี่สิบสี่ตัวแรกนี่กดตัวแรกนี่ ฮะใส่ช็อตเสียงตัวนี้ครับ อ่า คำนี้เราก็ ขึ้นเสียง ขึ้น fader ตัวแรกขึ้นไปอ่า ขึ้นไปสิบห้าเนี่ยฟังเสียงรู้เรื่องดูไฟกระพริบโลโล เดี๋ยวปิดลำโพงก่อน ฮะ โลโล ขึ้นละขึ้นละขึ้นละ โลโลโล โลโลโลเอาคำนี้มามากดตรงนี้ มากดที่ fader มาหาที่ว่าอะไรนะ ตัวเนี้ย fader อ๋อมิเตอร์อะไรเฟิร์ฟเนี่ยตัวที่เนี้ยอ่ะ จากกดตัวนี้ นี่นะ ซอเสียงเรา ยิ่งเรายี่สี่เรามากดตัวนี้ กด select ตัวที่หนึ่งก่อน เอาช่องไหนช่องนั้นนะ ช่องหนึ่งใส่กด select ช่องที่หนึ่ง นี่นะ ช่องที่หนึ่งแล้วก็ มาใส่กดตัวนี้นะจาก fader เขาเรียกว่าอะไรนะ aux meter meter เนี่ยแหละ aux meter เนี่ยแหละใส่ aux กด aux meter ตัวนี้อ่า ฮะ aux meter เนี่ยนะ อ่า อ่าเอฟเฟกก็จะติด เราขึ้น fader ฟังดู โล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 หนึ่งสองสามอ่ะเริ่มติดละ แล้วเราก็ลง มาลงตัวนี้นะ ลงตัวนี้ลงมาถึงเก้าโมงนะเนี่ยเดี๋ยวมันจะเสียงมันจะกระดังเกิน ลดลงมา เดี๋ยวเก้าโมง แล้วก็ถอนตัวนี้ ถอนแพดตัวนี้ ยี่สิบหก D R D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  B เนี่ยนะถอนที่ว่ากันเสียง low cut เนี่ยถอนมาถอนดีถอนขึ้นมา อ้าว โลโลอ่าเป็นว่าไอเพกติด โลหนึ่งสองสามดูไฟกระพริบกระลุเนี่ยเนี่ยสถานะไฟ พริบสองข้างเนี้ยโลโล อันนี้ขึ้น ใช้ใช้ไม้ตัวเดียวขึ้นข้างเดียวโลโลโลอ่ะเป็นว่าติดนะคันใส่ อ่ะ เนี่ย ใช้ไอเพกเบอร์สามสิบสามนี่ตัวอย่างนะ สามสิบสาม ติดแล้วเราต่อไปเราจะใส่ จะไปใส่พวก อะไรก็ได้นะ เนี่ยเราจะกดช่องก่อนกันกันว่ามันขยับนะให้มากดที่ setup ตัวนี้ นะที่ช่องมันจะเคลื่อนเราไปเราเรามือไป touch ใส่ ใส่อะไรนะ ใส่ fader มันจะเลื่อนนะฉะนั้นให้มันเลื่อนเราก็กดที่ setup ตัวนี้ก่อน setup นี่นะ setup setup ตรงข้างนี้นะ setup ตัวที่สามนะ setup อ่ากดสองทีก็ได้นะหรือกดตัวที่สองเลขสอง เอฟ สองก็ได้กดสองทีก็ได้นะ ทางลัดเนี่ยแล้วก็เลื่อนลูกศรตัวนี้มานะ นะเลื่อนตัวนี้มานะจอจอมันจะขยับนะเลื่อนแล้วจอขยับ นี่นะ แล้วก็เลื่อนลูกศรตัวข้างล่างลงมานะมาหา ฮะ เลื่อนลงมาอ่า อ่า เราเลื่อนลงซ้ายมา เลื่อนตัวซ้ายเนี่ยมาลูกศรซ้ายมา ให้มาหาที่ว่า select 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 นะ เลื่อนลงมาลูกศรเรียงลงมา ให้มาหา select เนี่ยมาหา select ตัวนี้นะ อ่าแล้วก็กดกด enter กด enter ตัวนี้อ่า ฮะ เวลาเราเอามือมาทัดตรงนี้มันจะไม่ขยับเลย ช่องจะไม่เปลี่ยน channel จะไม่เปลี่ยนนะเนี่ยถ้าเราไม่กดตัว select เวลาเอามือไปแตะตัวนี้ กดเนี้ยกดตัวทัดตัวเนี้ยนะตัว fader ขึ้นลงขึ้นลงเนี่ย มันจะขยับไปไปช่องอื่นนะ <coughs> อันนี้มันไม่ขยับเลยในอีกช่อง channel หนึ่งเลย นะต่อไปเราก็จะใส่ com gate ก็มากดที่นี่นะ กด com gate ก็มากดที่นี่กดที่ว่า display ของ com gate นะกด display นี้ อ่าไปช่องของ com gate อ่านี่ gate เราเลื่อนเป็น com แล้วก็กดตัวนี้นะ สลับไปเอาเป็น com ใส่ com ก่อนเนี่ย จอยขึ้นว่า com นะ com นะ ฮะ com com ใส่อย่าหมุนปรับยังไง edit ยังไงนะ ไปเอาเท่าไหร่กี่ ดี บี ได้หมดแล้วแต่ชอบนะ ให้ไป ใส่ com เสร็จแล้วก็จะใส่ gate ก็กดนี้นะ กดตัวนี้ ใส่ gate ก็กดตัวนี้นะ กดปุ่มเนี่ยท้ายๆเนี่ยเนี่ยตัวเนี้ยท้ายๆนี้ เห็นนะ กดนี้ เนี่ยหน้าจอก็จะเปลี่ยนเป็น gate gate เนี่ยใส่ gate อีกนะปรับเท่าไหร่ กี่ ดี บี นะปรับก็กดกดกด off เนี่ยมันเป็น on นะกด enter เนี่ยตรง off เนี่ย on เนี่ย on เนี่ย เราก็ใส่ใส่ไปปรับยังไง นะอันนี้ก็เหมือนกันนะ นะ เป็นเป็น off เราก็กดเป็น on นะ on เนี่ยกด enter ตัวนี้นะ อ่าอันนี้ใส่ อี คิว ก็กด อี คิว นะ จะใส่ อี คิว ก็มากด อี คิว ที่นี่ กด E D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  play display เนี่ย display ตัวนี้นะเป็น อี คิว เนี่ย display ตัวนี้ ใส่ อี คิว อ่า อี คิว เราก็กด อ๋อ display ตัวล่าง dot display อ่า เป็น อี คิว นะ แล้วก็หมุนหาตัวนี้นะหมุนหมุนหา จะใส่เท่าไหร่ อี คิว เบอร์เอาเบอร์เท่าไหร่ อย่าเอาเบอร์อะไรก็เราปรากฏที่ เอฟ สอง เนี่ยนะ อย่าใส่เบอร์เท่าไหร่ก็ปรากฏที่ เอฟ สอง เนี่ย E Q Library เนี่ย เนี่ย กดตัวนี้นะอ่าเป็นว่าการวิธีการเปิด mix ตัวนี้ สมบูรณ์นะ เพื่อกันลืมนะ เพื่อกันลืมนะเปิด mix ดี เอ็ม สองพัน Yamaha ดี เอ็ม สองพัน นะอ่ะ ขอยุติ วิดีโอไปเพียงแค่นี้ย่อๆนะ